ไม่เข้าใจผิดนะเขาบอกว่าไอ้เนื้องอกก็คือเป็นชนิดธรรมดามะเร็งก็คือร้ายแรง ในการเจริญเติบโตนี่เนื้องอกจะช้ากว่ามะเร็งเป็นไง เร็วกว่าใช่ไหมเร็วถ้าเป็นเนื้องอก อ่า รอบๆข้างจะเป็นไง ดันออกมานูนออกมานะแต่ถ้าเป็นมะเร็งมันจะแทรกไปเนื้อร้ายมันจะแทรกไปเรื่อย แล้วก็เพิ่มมาแล้วก็เพิ่มมาเพิ่มมา อ่าต่อไปก็คือ น้อยมาก ไม่มี ไม่มีอันนี้มีมาก มะเร็งเป็นมากนะ อ่า ทีนี้การเจริญเติบโตเมื่อกี้เราบอกว่าช้า ขอโทษทีนะช้ากับเร็วลักษณะของการโตของก้อนเนื้อ อันนี้ ออกมาข้างๆอันนี้แทรกซึม การทำลายเนื้อเยื่อ อันนี้น้อยการทำลายเนื้อเยื่อเป็นไง มากนะการ ทำลายเลือด เนื้องอกทำลายเลือดไหม ไม่ทำลาย แล้วก็มะเร็งทำลายไหม ทำลายนะครับ ทีนี้เปลือกหุ้ม เปลือกหุ้ม เนื้องอกจะมีหนังหุ้มมีเปลือกหุ้มไหม มี ถ้ามะเร็งมีหุ้มไหม ไม่หุ้มมันก็ลามไปเรื่อย มะเร็งก็จะลามไปเรื่อยนะต่อมาการแพร่กระจาย การแพร่กระจายไม่มี มี นะทีนี้ผลเกิดกับร่างกายมีมากเนื้องอกมีมาก มะเร็งเป็นไง มีมากแล้วก็ตาย แล้วก็ตายนะครับ แล้วก็ การเน่าหรือการแตกเป็นแผล ถ้าเนื้องอกนี่ไม่ค่อยมี ถ้าเป็นมะเร็งนี่ เน่า เนื้อเน่าได้ แต่เนื้อเสียไงเนื้อมันเสียนะ มีอันนี้คือเปรียบเทียบเนื้องอกกับมะเร็งนะครับเนื้องอกกับมะเร็ง อ่ะมะเร็งมีหลายชนิด นะบางชนิดนี่ครูสรุปแล้วนะให้หายโดยการใช้ยารักษาผ่าตัดฉายรังสี บางคนเป็นเนื้อออกมาเลยนะน่ากลัว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพระหรือไงเนี่ยเป็น อ่าอีกนิดอ่าได้แล้ว ไม่รู้ภาพจะออกมาชัดเปล่า อันนี้มะเร็งของกระดูกต้นแขน นะภาพบนนะมะเร็งของกระดูกต้นต้นแขนนะครับ ทีนี้ภาพล่าง อันบนมะเร็งของกระดูกต้นแขนหัวไหล่นะ อันล่างก้อนมะเร็งขนาดใหญ่ที่ริมฝีปากนี่ปากนะเห็นไหม ที่ริมฝีปากอ่ะ เป็นมาก เป็นมาก เป็นที่ปากเป็นที่ตาก็มีเป็นที่จมูกเป็นที่คอเป็นที่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นที่ตา เป็นที่ตา อันนี้ต้นคอ ต้นคอ ต้นคอ เป็นต้นคอมันไม่มากกว่านั้นเมื่อกี้บอกเน่าไหม อาจจะเน่าได้ยิ่งเป็นมากๆเห็นไหม แตกแล้ว มะเร็งนี่เป็นนอกร่างกายที่เราเห็นแต่ข้างในมีไหม มะเร็งที่ปอดมีไหม มีมะเร็งที่ลำไส้มีไหม มีมะเร็งกระเพาะมะเร็งในเลือดมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองนะเป็นได้ อ่าทีนี้ ให้ดูอีกนิดหนึ่ง อันนี้มะเร็งที่ลูกตา นะเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านแล้ว อ่าอ่ามะเร็งที่จมูก อ่านี่เป็นมะเร็งที่จมูก อ่าแล้วก็ริมฝีปากเดี๋ยวดูริมฝีปากนิดหนึ่งนะตัดไปนิดหนึ่ง อ่าเจอแล้ว เห็นไหมเป็นแผลเป็นอะไรนะเป็นมะเร็งเป็นแผลได้ อันนี้ที่ปากอันนี้รู้สึกจะเป็นคนแก่กินหมาก นะคนแก่ มะเร็งที่ ริมฝีปากขนาดเล็กนะนี่ขนาดใหญ่ถัดมานี่ขนาดใหญ่ นะเป็นมะเร็งได้ สูบบุหรี่จัดเป็นไหม เป็นนะเป็น อ่าเดี๋ยวดูต่อไปอีก อ่ามะเร็งที่ผิวหนังอ่าตรงนี้มะเร็งที่ผิวหนัง นะ ถัดไปมะเร็งที่ ต่อมน้ำเหลือง นี่ต่อมน้ำเหลือง มะเร็งที่เต้านม อ่า อ่ามะเร็งที่ ปาก นะได้หมดนะ อ่าแล้วทีนี้ เราเรามะเร็งที่บริเวณโคนลิ้นก็มีนะ คนที่เป็นโคนลิ้นก็มีนะเดี๋ยวดูนิดหนึ่ง อ่าเจอแล้วมะเร็งที่โคนลิ้น อ่าส่วนผู้หญิงเป็นที่มะเร็งที่มดลูกโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เห็นว่าปากมดลูก อ่านี่นี่มะเร็งที่ปากมดลูกเจอแล้ว นี่ภาพนี้ นี่มะเร็งที่ปากมดลูก อ่าถัดไป ตัดนิดหนึ่ง อ่าการรักษาดูที่ภาพก่อนนะดูที่ภาพก่อนนะลงมาที่ภาพนี้นี่อะไรเนี่ย โดยการเอ็กซเรย์เครื่องฉายรังสีนะใช้รังสี รักษามะเร็งได้ นะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเขาดูภาพล่างนิดหนึ่งนะนี่ อันนี้ก็คือ จากฟิล์มเอ็กซเรย์ นะแสดงอาการ ของมะเร็งปากมดลูก นะนี่นี่ผู้หญิงนะครับ ดูภาพอีกนิดหนึ่งต่อไป อ่าไหนขึ้นสไลด์แล้วสาเหตุ มีการทบทวนนะ สาเหตุ นักเรียนอาจจะได้จดไปแล้ว อ่าทีนี้การฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันมะเร็ง อ่าเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ก็คือการฉีดวัคซีนมะเร็งสำหรับฉีด เข้าร่างกายสำหรับฉีดเข้าร่างกายผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะ เนี่ยวัคซีน การการทำวัคซีนมะเร็งอ่ะ อ่าทีนี้คนเป็นมะเร็ง จะทุกข์ทรมานไหม คนเป็นมะเร็งทุกข์ทรมานไหมอ่าตัดไปนิดหนึ่ง ให้ดูคนที่เป็นมะเร็งโดยแท้จริงนะเอาภาพมา เจอแล้วภาพคนที่เป็นมะเร็ง นะจะเกิดทุกข์ทรมาน อ่าทบทวนอาการนิดหนึ่งเป็นอย่างไรจะรู้จักมะเร็งดี อาการของมะเร็งเป็นอย่างไร อ่าดังนี้ ถ้าตรวจปอดก็เอ็กซเรย์ นะถ้าตรวจปอดก็คงจะต้องเอ็กซเรย์ จะเป็นการ สแกน สมองก็ได้อะไรก็ได้นะ ได้หมดแหละ ผู้หญิงมักจะตรวจมากกว่าผู้ชายหน่อยนะ เพราะว่ามีโอกาสที่มดลูกปากมดลูกที่รังไข่นะ นะผู้หญิงก็จะไปตรวจ เอ็กซเรย์อย่างภาพที่เห็นเนี่ย ยิ่งคนสูงอายุนะ ผู้หญิงที่สูงอายุ ต้องตรวจ บ่อยๆนะถ้าไม่บ่อยแล้วอาจจะเป็นได้ ไม่รู้ตัวอาจจะเป็นไม่รู้ตัว นะตอนนี้ได้ข่าวผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก็ก็เยอะนะ อ่า อ่าทีนี้อาจจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์ก็ได้นะอย่างเนี้ย นี่คือเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ นะเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะสามารถนั่นได้ สงสัยอะไรไหม ไม่สงสัยในเรื่องมะเร็งนะ อาการ อ่าป้องกัน ป้องกันได้ห้าอย่างเนี่ยที่เราป้องกันกัน เมื่อกี้ผู้หญิงก็อาจจะเป็นมากหน่อย นะต้องคอยคอยเอ็กซเรย์ผู้ชายก็ต้องเอ็กซเรย์เหมือนกันผู้ชายอ่ะ เอ็กซเรย์แล้วมาดูฟิล์ม อ่าดูฟิล์มนี้ นี่ผลการเอ็กซเรย์ตรวจมะเร็ง แล้วก็พบด้วยนะพบด้วยนะจากฟิล์มทั้งหลายแหล่นี่แหละนะที่เราเห็นเนี่ยนะจากฟิล์มเอ็กซเรย์ นะ เนี่ยฟิล์มเอ็กซเรย์นั่นแหละนะครับ ดูต่อไป ดูตรงนี้ก็ได้ไล่ไปนิดหนึ่งให้ดูแวบๆนะจะเห็นว่าผู้หญิงต้องต้องต้องตรวจเต้านมด้วยนะตรวจดูเต้านมมีเครื่องฉายเอ็กซเรย์ต่างๆ นะเพื่อป้องกันการเป็นมะเร็ง นะ เออหรือรักษาแบบอะไรเครื่องทำโทโม โทโมกรหรือ กราฟิกอะไรบางอย่างนะ ถ้าเป็นมะเร็งที่ปากก็เราเอ็กซเรย์ไปดู เนี่ย อ่าทีนี้บางคน ฝีในตับฝีในปอดก็คือมะเร็งนั่นแหละ นะเดี๋ยวดูนิดหนึ่งพวกฝีในตับฝีในปอดก็คือพวกมะเร็ง น่าจะใช้เครื่องตรวจได้ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะตรวจเลยนะครับ อ่าตรวจก่อนอันนี้ อันนี้ก็คือเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ฉายตลอดได้ทั้งตัว นะทั่วร่างกายเลย นะครับ แล้วก็ถัดไปก็คือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ฝีที่อยู่ในตับ เป็นฝีในตับเห็นเป็นจุดไหม เห็นเป็นจุดวงกลมสี่เหลี่ยมอ่ะ ไม่ใช่วงกลมวงสี่เหลี่ยมอ่ะ ในในสี่เหลี่ยมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เป็นห่วงผู้หญิงนิดหนึ่ง เป็นห่วงผู้หญิงนิดหนึ่งนะ เอ็กซเรย์ดูทั่วร่างกายมะเร็งที่เต้านม นี่คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเอ็กซเรย์แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า อ่า นะมะเร็งที่เต้านม อ่าดูอีกภาพหนึ่งภาพสุดท้ายแล้วดูอีกภาพหนึ่ง อ่าเจอแล้ว นะก็เอ็กซเรย์ผลออกมาอยู่ด้านล่างเนี่ย ผลออกมาด้านล่างเนี่ย อ่า เนี่ยเครื่อง tomography เป็นแบบนี้แหละนะที่เห็นนะ อันนี้เครื่อง tomography เป็นแบบนี้ นะที่เอ็กซเรย์เครื่องนี้เป็นแบบนี้ ระบบคอมพิวเตอร์ tomography นะคอมพิวเตอร์ tomography นะจะเป็นอย่างนี้สมองก็เอ็กซเรย์ได้นะ อ่าเดี๋ยวครูเลื่อนไปดูที่สมองให้ดู นะทางสมองเอ็กซเรย์ได้ คลื่นสมองอะไรเอ็กซเรย์ได้เป็นแบบนี้ นะเป็นคลื่นสมอง อ้าวขอแถมอีกหนึ่งโรคต่อจากโรคมะเร็งนะ โรค